ให้น้องๆนะครับใช้อุปกรณ์ที่พี่ท็อปได้เตรียมไว้ให้นะครับมาทำให้ตะปูแสนธรรมดาตัวนี้กลายเป็นแม่เหล็กและสามารถดูดคลิปจำนวน ยี่สิบ ตัวนะครับไปอยู่ที่ภาชนะที่เตรียมไว้ด้านโน้นให้ได้ภายในระยะเวลา สอง นาที อ่า น้องๆครับบอกไว้ก่อนเลยกติกาเราเพิ่มเติมคือห้ามนำแม่เหล็กมาถูที่ตัวตะปูโดยตรงนะครับ
น้องๆครับ พร้อมที่จะทำการทดลองหรือยังครับ
พร้อมครับอ่า
ถ้าพร้อมแล้วก็ คิดวิด
คิดวี อ้าวไปเลย
ดูดิ ดูดิดู
ไอ้นี่ได้เปล่าแบตอะแบตอะแบตอะแบตแบต
เออถุงมือ
แต่แล้วก็
แก้วเลยไหม
สายไฟด้วย
ตา
จะรู้อะไรยัง
พี่ตาเอาสายไฟไปเลยนะ
หลายหลายแบบเลย
สายไฟไอ้ไหนเอากันไกลเลยอันไม่ดีกว่ากล่องกระดาษอะกล่องกระดาษทั้งสองด้านเลยอะ
ไป ไปดิ นี่ไงทาน
เฮ้ยปอกปอกสายไฟเขียวที่คุณเฮ้ย ไม่ทำอะไรบอกบอกมาหมดแต่รู้อยากรู้
อ่ะแล้วกล่องกระดาษอ่ะ บอกให้ทำผ้าเทปดำ นะพี่พี่ขีดขีดตรงนี้นี่นะ เออ
ตอบครับน้องๆเนี่ยเขาสามารถเขารู้หลักการแล้วว่า
ครับ อืม
ถ้าเอากระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านขดลวดเนี่ยจะเกิดสนามแม่เหล็กได้
ครับผม
แต่น้องตอนนี้เขากลัวว่ากระแสไฟฟ้าจะแรงไม่พอครับน้องเขาก็เลยเอาถ่านมาต่อกันเพื่อเพิ่มความแรงของ
ครับ ยาวมาก ใช่
ไฟฟ้านะครับ
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะนำขดลวดทองแดงเนี่ยไปไปมัดไว้กับปลายตะปู
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าวิธีการของน้องเนี่ยจะสามารถทำให้เกิดแม่เหล็กไฟฟ้าได้หรือเปล่าเราต้องติดตามชมกันครับมาตามมา
ครับ ครับไปดูกันดีกว่า
ไอ้สีแดงไฟฟ้าไปเลย
แดงโคตรบวกใช่ไหมเตรียมเลยเตรียมทำอย่างนี้เลยโอ้ยเออน่าน่าจะได้
มาถ้าสอง เออน่าน่า
เฮ้ย
เฮ้ยทองแดงติดเฮ้ย
เฮ้ย
ทองแดงอ่ะ
ขอลองก่อน
เราไม่รู้ว่าไหนด้านบวกไหนด้านลบอ่ะ
พันให้หมดเลยไหมเนี่ย
มันต้องมีอะไรเป็นฉนวนไฟฟ้าสักอย่าง
ฉนวนไฟฟ้า อันนี้ดูก่อน
เหลืออีกสี่นาทีครับ
อุ้ย
ทำให้เกิดไฟฟ้า
ไม่หรอก เออเย็นนี่ ก็ความ
อันนั้นอ่ะ ไม่ติดเฮ้ย เอ้ยไม่ได้บอกแล้ว ทำไงเนี่ย
ขอลองก่อน
เราไม่รู้ว่าไหนด้านบวกไหนด้านลบอ่ะ
พันให้หมดเลยไหมเนี่ย
ก็ ไม่มาแล้ว
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เก้า
เก้า
นี่ไงของดี
แปด
เออของ
เจ็ด
ความชัวร์
หก ห้า
แล้ว
สี่
แล้ว
สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ โอเคนะครับสองนาทีนะฮะ จะทำวิธีไหนก็แล้วแต่ไม่รู้นะครับ ไปครับ
อ่า
เอาแล้ว
เอาดิลองดู ทำไม อีกอันนั้นถอด กลับมาเร็ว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 เดี๋ยวไม่ถึง เฮ้ย ดูดูดู ไปเร็วได้ยังไงยังมาเร็ว เอา เอาแค่ลองข้างๆ
สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
อุ้ยมันเล็กๆนี่ช่างมันช่างมัน เร็วเร็ว
เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งหมดเวลาครั
อ่า
บ เรามานับกันดีกว่า
นับไปพร้อมๆกัน
พร้อมๆกันนะครับ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม อย่าสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหก
สบายสบาย
สิบเจ็ด สิบแปด
แปด
สุดท้ายแล้วนี่ครับ
เก้า
ต้องตื่นเต้น
เพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้น้องๆจากโรงเรียน เชิดเจิมศิลป์นะครับสามารถพิชิตโจทย์ของเราได้สำเร็จนะครับ โอ้โห
ก็สวัสดีนะคะน้องๆ ก่อนอื่นครูก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราเก่งมากเลยนะคะ ครูรู้สึกว่าที่เราทำได้ดีเนี่ยก็คือเรื่องของการทดสอบการปรับปรุงนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะให้เสริมเพิ่มเติมก็คือเรื่องของการวางแผน แล้วก็การแบ่งงาน ถ้าเราสามารถที่จะถ่ายทอดกระจาย แล้วก็ปรึกษาหารือแล้วก็แบ่งงานกันทำว่าอ่ะคนนี้ทำอะไร คนนี้ทำอะไร เราก็จะประหยัดเวลาแล้วเราก็จะสามารถที่จะแก้โจทย์ได้ดียิ่งกว่านี้อีกนะคะ เทคนิคสำคัญในการทำครั้งนี้ก็คือเรื่องของการการต่อวงจรไฟฟ้าว่าเราจะต่อยังไงให้ได้วงจรไฟฟ้าถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะให้ตัวของกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่าน เพื่อที่จะทำให้เกิดเป็น สนามแม่เหล็ก แล้วก็เกิดเป็นแม่เหล็กชั่วคราวได้
เราจะเห็นว่าใน ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็ ใช้ประโยชน์จากหลักการเหล่านี้ อย่างเช่นเรื่องของไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่นะครับก็เกิดจากหลักการของการเปลี่ยนพลังงาน รูปแบบหนึ่งคือพลังงานกลในการหมุนเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือว่าใหญ่ขึ้นมาอย่างเช่นเรื่องของปั้นจั่นในการคัดแยกชิ้นส่วนของรถยนต์ต่างๆ เช่นเรามีกองเศษซาก อยู่อยู่กองใหญ่เนี่ยแล้วก็สามารถจะให้ปั้นจั่นของเราเนี่ยเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าชั่วคราว ก็ดูดพวกเหล็กขึ้นมาแล้วก็ปล่อยได้นะครับวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่น่าสนใจในการทดลองต่างๆ แต่อย่าลืมว่าทดลองต่างๆเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ